คุยโขมงบ่าย3 โมง
ชีวิตดีๆที่ลงตัวค่ะไปดูกลางกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ครับ อ้าวอะไรอ่ะ
ถนนเนี่ยเขาจะทำสะพาน
อา
ปรากฏว่าเมื่อวานก่อนวันที่ 6 ค่ะ
อา
ประมาณสักทุ่มหนึ่งรถก็กำลังเยอะเลยมีคนบอกว่าถนนร้าว
ครับ โอ้
พยายามเลี่ยงก็ร้าวอยู่ค่ะพอ 3 ทุ่มเท่านั้นพรึบลงไป
อา โอ้
ไปดูหลุมนี่
อื
ใหญ่ลึก
มครับ
กว้างเป็น 10 เมตรนะคะ ลึก 3 เมตรที่เกษะโกมลถนนตรงนี้อยู่ที่ไหนคุณสุวิทย์อยู่ถนนนครชัยศรีเขตดุสิตเลยอะ
อา โอ้โฮครับ โอ้โฮ โอ้ เขตดุสิตครับ
คือโชคยังดีนะคะ ที่ไม่มีรถสัญจรไปมา
อืมครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาปิดถนนอยู่แล้วเอาไว้ซ่อมแซมเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออครับ
แต่มันทรุดลงไปเยอะจริง ๆ มีคนเห็นว่ามันร้าวอยู่นิดหน่อย
โอ้ ครับ
แต่แค่ 2 ชั่วโมงอะค่ะจากทุ่มถึง
อาๆ
3 ทุ่ม มันทรุดไปอย่างเร็วแล้วเป็นวงกว้างค่ะกว้าง 10 เมตร
โอ้โฮครับ
ยาว 5 เมตร ลึก 3 เมตร นี่คือเหมือนกับ 2คนต่อเลยนะท่วมหัวเลยค่ะ
อืม
ยืนมองกันอย่างนี้เอาไงดี
อาๆ
ทางด้านผู้อำนวยการกองระบบคลองค่ะ ท่านนิพนธ์สำนักระบายน้ำกรุงเทพ ก็บอกว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่มันเป็นสะพานอยู่
อืมครับ
แล้วเขาจะเทคลองตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เป็นคอนกรีต เป็นโครงการที่จะสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรอยู่แล้ว
อ้อครับ
คือจะสร้างกันยาวไป 2 กิโลเลยค่ะ แต่สาเหตุน่าจะมาจาก
เออๆ
ไม่เกี่ยวกับฝนไม่เกี่ยวกับน้ำไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับว่าท่อประปาแตกค่ะคุณสุวิทย์
อ๋อครับอ๋อ
มันอาจจะเกี่ยวกันคือว่าพอซุด
เกี่ยวโครงสร้างเลย
ใช่พอมันอาจจะไก่กับไข่อะค่ะ พอซุดปุ๊บท่อประปามันเลยแตก
อา อืมครับ
เพราะว่าถ้าไม่ซุดท่อประปาก็ไม่แตกไง
เออครับ
พอยิ่งท่อแตกแล้วมันซุดแล้วแตกแล้วน้ำมันก็เลยไหลพอน้ำไหลมันก็ชะเอาที่เป็นดินที่เป็นปูนอยู่ข้างล่างอะค่ะ
อา เออๆครับ
โบเลยพอโบข้างบนก็มีแต่ส่วนที่เป็นแอสฟัลต์นะคะเป็นที่ยางมะตอย
อื มครับ
มันเลยทรุดลงไปแบบนี้เลยค่ะ
เออ
จริงๆ ตรงนี้ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการชัชยาก็บอกนะคะว่าจะทำการซ่อมอยู่แล้ว
เออครับ
คือจะซ่อมสะพานตั้ง
อ้อ
17 แห่งนะซ่อมไปแล้ว 16 แห่ง
อืมครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องซ่อม แต่เผอิญว่าสะพานแห่งนี้ค่ะ
เออ
สูงกว่าเพื่อนเลย
อา
และพอสูงปุ๊บข้างล่างเนี่ยก็เป็นที่ที่มีน้ำมีท่อประปา
โอ้ครับ
มันก็ชะไป แล้วต้องเอาดินข้างล่างเนี่ยค่ะเอามาเทคอนกรีตเลยข้างล่างมันโบ
อืม เออ
พอโบปุ๊บนี่ไงน้ำมันก็หล่ออยู่โครงสร้างมันไม่ดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากำลังซ่อมแซมโชคดีที่ปิดสะพานไว้เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่ามีอะไรที่มันทรัพย์สินเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ
อืมครับ เออ อ๋อครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวจะซ่อมก่อนพอซ่อมก่อนแล้วเดี๋ยวโครงสร้างเนี่ยค่ะต้องดูให้มันดีเลยปรับพื้นที่การจราจร
อา
แล้วเดี๋ยวจะรีบเปิดใช้งานให้ทันวันที่
อืมครับ
11 ตุลาคมนี้ค่ะ
อ๋อๆอา
เพราะว่าถนนเส้นนี้นะเป็นถนนที่โอ้โหเข้าออกถนนเส้นพิชัยใช่ไหมไปพระราม 5เป็นถนนนครชัยศรีไปสู่ถนนอื่นๆที่สำคัญเยอะแยะเลยรถติดเนี่ยอาจจะทรุดไปมากกว่านี้นะต้องทำให้แข็งแรง
อืมครับ เออ อ๋อครับ ถูกต้องนะครับ เนี่ยนะเนี่ยครับทหารทั้งนั้นอยู่แถวๆนี้นะครับโดยเฉพาะซ้ายมือนะครับเห็นประตูเนี่ยก็คือว่าบ้านพักเกษะโกมลเมื่อก่อนนะครับเป็นที่รับรอง
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
นะครับแล้วก็บ้านพักผบ.ทรด้วยครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย